เนี่ย ไอ้ตัวนี้นอนนี่นะ พอ
จ้าจ้ากันว่า สวัสดีครับเพื่อนวันนี้มาอยู่กับผมหนุ่ม YNP ครับผมช่องของ YNP ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครอบครัว YNP ครับผมและวันนี้ฮะผมมาแคมปิ้ง <laughs> มาแคมปิ้งนะครับในสวนนะครับผม ก็อยู่ใน สวนนะครับนี่เลยนะครับเราก็จะมาแคมปิ้งกันนะฮะกับน้องๆนะครับนี่เป็นลูกหลานนะครับก็มาด้วยกันวันนี้ นี่ฮะนี่เป็นสวนทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไร่นานะครับผมนี่เลยบรรยากาศวันนี้ชิวๆครับผม บรรยากาศเป็นแสงค่อนข้างที่จะ ไม่ร้อนนะครับเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะครับผมและตอนนี้เดี๋ยวเราจะขนของเอาอุปกรณ์ไปนะครับมาโอ้นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์เอาอะไรต่างๆไปนะครับ ไปที่ห้างนะครับหรือว่าที่พักกระต๊อบนะฮะของพวกเราอยู่ด้านนู้นนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีกันครับลูกนี่คือลูกชายผมนะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ฮะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับเป็นวัน
ที่ได้มา
ครั้งแรกที่ได้มาสวน
สวน
โอเคครับผมป่ะ นี่เอาลูกชายมาด้วยนะก็ยังไงเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆไปดูอีกช่องหนึ่งก็ได้เป็นช่องของน้องอัลฟ่านะครับ Family เป็นครอบครัวของเรานะครับเป็นช่องนั้น แต่วันนี้นะครับเราจะมา เขาเรียกว่ามาทำอาหารกินนะฮะเป็นเมนูเด็ดแน่นอนเพราะว่าเราอยู่ในสวนในป่าเลยนะครับผมนี่ครับผม โอ้โห บรรยากาศครับผมเป็นธรรมชาติจริงๆสวยงามมากนะครับ ร้อนไหมครับลูก ร้อนไหม <laughs> โอ้ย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 
ง่วงนอนนะคะ
โอ้ย เรามาถึง กระท่อมแล้วนะฮะ นี่ มาถึงกระท่อมละอันนี้ฮะ
รถกว่าก็ได้เดิน
ก็มา นี่เลยขึ้นมาสวัสดีครับลุงตุ๋ยฮะ
โอ้สวัสดีครับ
นี่ฮะลุงตุ๋ย
เนี่ย
ก็ ลุงตุ๋ยนะฮะที่พาผมไปหาหนูแดง
หนูแดงเด็ด
นะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตัวนั้นเนี่ย
นี่ไงเนี่ย
ไอ้ตัวนั้น
นี่ฮะโอ้โหซ่อนไว้นี่เลยเนี่ย
อุปกรณ์น่ะเนี่ย
เป็นอุปกรณ์ที่เราไปหาตัวนั้น อ่ะลุงตุ๋ยใครที่ไม่ได้ดูก็ไปดูเนาะ
คือคุณพอเลยเนาะ
กลับไปดูคลิปเก่านะครับ ลุงตุ๋ยทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้กันแล้วจะโกนหนวดอยู่
โอ้ยรู้ว่าผมจะมาถ่ายนี่หล่อเลยนะครับ
โอ้ผมต้องถ่ายก้มหนวดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอถ่ายแล้วก่อนนะมันจะได้รอหน่อยอ่ะ
โอ เคครับผมโอเคครับผมสบายสบายนะครับ สบายสบายชิวๆนะวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารครับผมเป็นแบบสบายสบายมันครอบครัวแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำอาหารอะไรอร่อยๆนะครับนี่ครับผม ก็นี่เป็น คุณแม่ยายนะฮะก็จะทำเมนูนี่โอ้โห เก็บเห็ดที่ไหนเนี่ย ลุง
ในขอนนะเพราะที่นี้ขอนไหม
อุ้ย โอ้ นี่ครับผม โอ
ว่า
้ เห็ดขอนนะเพื่อนเนี่ย เป็นออกตามธรรมชาติเลยนะเนี่ยเยอะมากได้เป็นถุงใหญ่ๆเลยนะ เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับนี่เลย
สวัสดีครับ
นี่น้องพัดตอนนั้นที่เราไปไหนนะที่โรงเรียน
ใช่
เราเป็นอะไรเราทอดไข่ที่อะไรนะ
ใช้
แสงอาทิตย์ ใช้แสงอาทิตย์แล้วก็พี่แฟรงค์ที่เมื่อวานเพิ่งไปกับผมมานะฮะก็วันนี้ก็มาด้วยนะครับผมก็จะมากินข้าวด้วยกันที่นี่เลยโอ้โหบรรยากาศชิลมากเพื่อนนี่เลย ก็สบายๆนะแบบนี้เลย แม่น้องเฟิร์นทำอย่างครับ
บหลัว
ต่อ <laughs> เนี่ย <laughs> แม่น้องเฟิร์นโบ๊ท อันนี้แม่ยายผมนะก็จะก่อไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำอาหารที่นี่นะครับ นี่กำลังก่อไฟนะนี่ไม้เปียกหน่อยนะ ส่วนตอนนี้ภรรยาก็จะเอาข้าวให้ลูกไปด้วยนะเพราะว่าตอนนี้มันบ่ายโมงละ ว่าลูกก็จะกินข้าวนะครับ มัมมัมมัม มัม
อร่อยอร่อยอร่อย
มัมมัมมัม
อร่อยอร่อยทำไงอะ
มัมมัมมัม มัมมัมมัม กินเลยกินเลยกินเลย นี่ครับผม มัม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 นี่ก็เป็นพี่เฟิร์นนะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นพี่นาน่านะพี่นาน่าทักทายเพื่อนๆหน่อยครับสวัสดีค่ะ
มันโบ้หลัวนี่แหละเนี่ย แต่ที่ร้านโบ้หลัวกัน มันก็ไม่พอ
อันนี้แม่ทำอะไรครับ หุงข้าว
หุงข้าว
โอ้ นี่
หุงข้าว
กำลังจะหุงข้าวนะนี่ฮะใส่ข้าวลงไป ก็จะใส่น้ำให้ท่วมข้าวนะครับ
อันนี้แหละ
อันนี้น้ำล้างน้ำทิ้งก่อนเนาะ ล้างหนึ่งรอบทิ้งก่อน
นี่
นี่ฮะล้างไป2น้ำนะครับแล้วนี่ก็ใส่น้ำไปประมาณนี้ ท่วมข้าวนะแม่เนาะ นี่ฮะ ก็ใส่น้ำท่วมข้าวไปเลยนะประมาณนี้เลย นี่ แล้วก็ใช้ฝาปิดนะ นี่ครับผมก็ หลังจากที่เราล้างน้ำสองน้ำนะครับแล้วก็ใส่น้ำไป ก็จะเอาข้าวมาหุงก่อนขั้นตอนแรกนะครับ นี่โอ้โห อะไรครับเนี่ย
มะม่วง
มะม่วงปอกเป็นหรือเปล่า ระวังมีดเข้ามือเนอะ
โอ้กลัวกะ
ฮั่น
ฮัลโหล
โอ้
เฮ้ยกลับไปด้วย
ปอกมีดบะจ้างกับมีดบะจ้าง เดี๋ยวได้มีดเข้ามือฮั่นว่าแล้ว
อะไรแดน ปิวเนาะ
เอาลอง กินดู หวานนะส้ม
เอามาส้มๆครับ
โอ้หวานหวานส้มๆนะครับผม นี่ครับผม น่ากินมากครับผม โอเคผมเห็นน้องเขากินแล้วก็ อยากกินขึ้นมาทันที เดี๋ยวจะลองชิมดูว่า รสชาติมันจะเป็นไงกินก่อนข้าว <laughs> จะเป็นยังไง น้ำจิ้มมันได้น้ำจิ้มได้ นี่ฮะ กินข้าวอร่อยไหม โอ้หมดแล้วหมดแล้วโอ้โหกินข้าวหมดแล้วนะครับผม
อ่ะอีกคำนึงอ่ะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งม่อมหมูมมมมมมมอร่อยไหมอร่อยไหม นี่ เย็นมากนะครับต้นนี้นะฮะเรียกว่าต้นขนุนนะฮะ นี่ครับผมลูกเต็มเลยนะฮะนี่ครับผมตอนนี้ข้าว เริ่มสุกแล้วใช่ไหมแม่ แล้วตอนนี้แม่ก็เอาไม้นะครับสังเกตดูว่าเอาไม้ออกแล้วนะครับให้มันเหลือแต่ถ่านเนาะ ใช่ไหมแม่ แล้วทำอะไรต่อครับ
<coughs> รอนี่รอ ให้แล้วก็ใส่โตเนี่ยปู
นี่ครับใส่เลยใช่ไหมรอมันแห้งก่อน
รอให้หน่อย
โอเครอแห้งอีกหน่อยนะฮะ นี่หลังจากนั้นเราก็จะปิดแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังตัด รากเห็ดนะครับ ออกนะครับให้มันสะอาดนะครับนี่เป็นเห็ดธรรมชาติจริงๆนะฮะเห็ดสีขาว นะครับเป็นเห็ดขอนนะครับ จากไม้ธรรมชาติเลยนะครับ นี่ได้เยอะมากครับผม ตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับผม ตัดไอ้พวกหางมันเนาะ ไอ้ที่มันเป็นดินนะเอาออกทิ้งไปนี่ครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับ <laughs> อันฟ้าทำอะไรครับ น้องอันฟ้าทำอะไรครับเล่นไมโครไหม เล่นไมโครไหมลูก นี่วันนี้น้องอันฟ้าสบายดีนะครับแข็งแรงนะครับผม
อืม
<laughs>
ซื้อได้ไงเนี่ย
เย้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ไปนอนตรงนี้แล้วกัน
คุณลูกเปียนี่หลังเท่าไหร่
300ครับคุณ
อ๋อเขาตีเขาได้ยามึงถ้าไปในป่าพวกนั้นเนาะ เขาใครนอนที่ไหนเขามัดต้นไม้เลย
แม่นสิ300ครับมาแปลง
บ่แปลงอ๋อ
ครับ
เขาแค่ทีนี้150อ่ะที่ไหนเนี่ย ไอ้ตัวนี้นอนนี่นะ พอ
150 150อ่ะ
เออ พอภาษี
150มันแบบได้อันนี้อะดิ
เนี่ย พอใส่แล้วก่ะใส่มาตรฐาน 150
150 ใส่ไปปอ
อ๋อ โอ้โห
แล้ว
มากครับผม
มันรู้แล้วคุณอ่ะพอ
เฮ้ย
มันมาตรฐานนั่นน่ะ
ไปบ้าสามร้อยคืน
ไอ้กะหัวบอกว่าลมมันได
ดูนี่กัน จ้าดีเลยจ้ะเหรอ
มันก็มาบอกกันนี่
ฮะ
ไอ้คือทุกรู้
โอเคครับผมเพื่อนอ่ะก็ผูกสบายๆแบบนี้นะ นี่เลยก็สบายๆ ตรงนี้ก็ผูกตรงนี้โอเค ก็นอนได้ครับผมแบบชิลๆสบายๆรอกับข้าวนะฮะ วันนี้เป็นเมนูที่ แม่ยายนะก็จะทำเมนูเกี่ยวกับเห็ดนะที่เราได้ก็เป็นเห็ดสีขาวเห็ดขอนไม้นะครับแล้วก็จะเอามาใส่พวกหน่อพวก เครื่องปรุงของธรรมชาติหมดเลยนะครับที่ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเราเก็บในธรรมชาติในป่าจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้ฮะบรรยากาศฝนก็น่าจะตกทางนู้นนะฮะ บรรยากาศก็ตรงนี้ตรงนู้นเริ่มมืดแล้วนะฮะ
เนี่ยเป็นที่นี่อะ
ได้ยินเสียงฟ้าร้อง
นะ แต่กว่า
นะครับเดี๋ยวฝนก็จะตก
เกตก็ต่อยแต่เนี่ยตอนนี้นะมีชิ้นเดียวมาม่าอยู่
และทุกคนก็สบายแล้วก็ทุกคนก็มีความสุขมากครับวันนี้
มาม่าเนี่ยที่ตีเราไปบอก
นี่ครับผม เราก็อยู่กันแบบนี้เลย
ผู้ชายเลยเมียโอ้ยเลย
นี่ฮะนั่งคุยกันนะครับก็เล่นกันไปนะครับผม
จับแต่มาล้อ
นี่
จับแต่มาดิ
แล้วก็แม่ครัวก็จะทำอาหารตรงนี้นะครับนี่ครับผม
พี่พีทำอะไร
ทำหน้ากาก สวยสวยหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวดีหรอ สุลบอ
เดี๋ยวเราจะหุงแล้วเราจะแกง มื้อเที่ยงเนี่ย
สุลบอพ่อมือถูก <laughs>
เป็นไงบ้างครับผม ก็มือกล้องใหม่นะนี่ฮะมือกล้องใหม่นะครับผมนี่เป็นไงบ้างไปถ่ายดีไหมเมื่อกี้
ไม่รู้
ช่วงปิดเทอมนะฮะก็มาถ่ายกล้องให้นะได้ตากล้องใหม่ละ
อันนี้หน่อไม้ที่ซอยเสร็จแล้ว
ตำน้ำพริกนี่
ตำน้ำพริกนู่นแกถ่ายที่นู่นเราใส่อะไรบ้างเครื่องมีอะไรบ้าง
นี่ ใส่พริกแห้ง
พริกแห้ง
กะปิ
อันนี้กำลังใส่กะปิอะไรเงี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล อืม
ใส่กะปิ ใส่เกลือ
ใส่เกลือ ใส่กระเทียม เนาะ
ใส่มัน
อันนี้ก็
นี่ใส่ไปแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห
ใส่แล้วเนี่ย
โขลกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่
อันนี้ก็จะใส่
ใส่ไปเลยครับผม
ตัวกาฮะ
นี่เป็นหอมแดง นี่ครับผม
หอมแดงหอมขา
มันก็ไม่ใช่ค่ะ เดือน ว่า
นี่ครับ
เด็กๆไง 我们要学了，那个蛮久。
กูอะไรแกนั่งก็คืออะไร
ค่ะไปค่ะเหรอ
นี่ครับผมเราก็ต้มน้ำนะครับอันนี้ข้าวสุกเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นี่เรากำลังต้มน้ำ นี่เราต้มน้ำประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องแกงลงไปนะครับที่เราตำเมื่อกี้นะครับผม โอเคครับผมเมื่อกี้เราใส่ตะไคร้ลงไปนะครับผม
ไก่ไม่เอา
มันจะเพิ่มความหอมใช่ครับแม่
แม่
แม่นนะครับผมนี่นะครับผม สุดยอดในความอร่อยนะฮะอยู่ตรงนี้เลยเครื่องปรุงที่อร่อยนะฮะผม ก็จะมีหน่อนะครับผม นี่ก็จะเป็นหน่อไม้นะครับสดๆเลยนะครับในป่านะครับปลอดสารพิษและนี่ก็จะเป็นผักชะอมนะฮะหรือว่า ผักละนะฮะเป็นภาษาเมืองนะครับ แล้วก็จะมีนี่เลย เห็ดนะครับเห็ดป่าที่เราเก็บได้นะครับเป็นเห็ดขอนนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วเราก็จะเอามาใส่ด้วยกัน โอเคผมเพื่อนตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้นะฮะเมื่อกี้แดดออกแบบร้อนอยู่นะ แต่ตอนนี้นะครับฝนก็จะตกอีกรอบนึงละรู้สึกว่ามันมืดมาทันทีนะครับนี่ครับผม มืดมากครับผมตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวฝนคิดว่าฝนจะตก เดี๋ยวผมจะ เอารถนะครับขึ้นไปจอดที่ด้านบนนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าฝนตกเนี่ยรถจะขึ้นยากมากนะครับผมจะต้องเอารถขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนนะครับผมฝนก็จะมานะเดี๋ยวต้องเอารถไปไว้ที่ข้างบนนั่นก่อนถ้าไม่งั้นถ้าฝนตกนะครับก็จะขึ้นยากมากตรงนี้ถนนข้างหน้าเนี่ยเป็นถนนแบบดินแดงเลยนะนี่ครับผม โอ้ ถนนตรงนี้จะขึ้นยากมากแล้วก็ลื่นนะฮะมันหมุนแล้วก็ลื่นมากด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้เราปลอดภัยละนู่นครับรถจอดอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปบ้านได้อย่างสบาย วันนี้บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยครับผม ฝนก็จะมาแล้วนะครับทางนู้น ตรงนู้นก็มืดนะครับโหบรรยากาศสวยงามครับผม นี่ฮะ แม่ก็จะใส่หน่อลงไปนะฮะ หน่อที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับนี่น้ำก็เดือดมากนะครับผมนี่ขั้นตอนแรกใส่หน่อลงไป เราจะต้มหน่อทิ้งไว้นานหน่อยนะเพราะว่าหน่อเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันจะต้องต้มนานกว่าเพื่อนนะครับและหลังจากนั้นเราค่อยใส่ตัวอื่นให้หน่อให้สุกก่อนนะครับผม นี่ครับผม <laughs> ยิ้ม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  นี่ยิ้ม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  นี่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  ก็พาลูกชายมาที่สวนนะครับแล้วก็มีให้เขาได้เรียนรู้ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับความพอเพียงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สนุกครับผมเป็นบรรยากาศที่สนุกเลยแล้วก็รออาหารนะครับต้องรอเป็นตามขั้นตอนไปแล้วก็อยู่ด้วยกันคุยกันไปนะครับผมหน่อก็สุกแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะใส่เห็ดลงไปนะครับนี่เริ่มใส่เห็ดละ เราก็จะใช้เครื่องแกงที่เราตำเมื่อกี้เนี่ยใส่ลงไปเลย โอ้โห เนี่ยน่าจะเข้มข้นมากๆเลยนะฮะ นี่ผม นี่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะ
วันนี้เราจะใส่ขนอไป1ก้อน เพื่อที่อาหารจะได้อร่อยนะคะ ใส่ผักชะอมเนาะ ใส่ผักชะอมลงไปในหม้อนะคะ ก็ เดี๋ยวตำด้วยแคบหมูนะแกงใส่แคบหมู ใส่แคบหมูลงไป แล้วเราจะคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่สักช้อนหนึ่ง ใส่น้ำปลาร้าสักช้อนหนึ่ง เพื่อความอร่อยนะคะ คนแล้วเข้ากันให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้สักแป๊บนึง
ผมนี่เลยครับโอ้นี่เป็นจานแบบธรรมชาตินะครับเราไม่มีได้เอาตาจานมานะเราก็จะใช้จานธรรมชาติเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ข้าวสวยมากครับผมเพื่อนๆนี่โอ้โหสุกพอดีเลยนะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะแบ่งกันกินนะครับ นี่ฮะเราจะแบ่งกันกินตรงนี้เลยนะครับ ผมนี่คืออาหารป่านะครับแล้วก็เป็นอาหารแบบธรรมชาติจริงๆนะเป็นเห็ดเป็นหน่อแล้วก็มี
หนอตีนอได้
แคบหมูอะไรพวกนี้ใส่ด้วยนะครับนี่บรรยากาศวันนี้เลยนะครับกับน้องๆหลานๆนะครับที่ช่วงปิดเทอมนะฮะก็มาอยู่ด้วย แล้วก็คุณแม่ครับเป็นแม่ครัวให้เราวันนี้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองทานด้วยกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองชิมให้เพื่อนๆดูก่อนก่อนอื่นผมจะลองชิมน้ำดูก่อนนะครับว่าน้ำจะอร่อยไหม นี่ฮะ วีสตานะฮะ <laughs> ภาษากะเหรี่ยงว่าวีสตาโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทานด้วยกันนะครับทานเลยครับผมโอ้อะไรครับผม
ลองได้
นี่ครับผม นี่
หวี
<laughs>
แล้วสก็
อ่า
มากีดด้วยกา
อ่าอะไร
ก็ลามี อันนี้ก็คอกีธรรมชาติ
อืม
คอกีบัวดอย
อ่า
อืม
<laughs>
อันนี้ เมื่อก่อนนี่ก็บะหมี่อันอย่างนี้ก็ซอกกีบัวดอยเนาะซอกกีบัวดอยนี่ก็
อะไร
กีหลายๆคนลูกก็หลายๆคนนะกีด้วยกันหม้อกีด้วยกันนี่ก็ลามนะ
อืม นี่ แคบหมูครับผม อือหือ
เอาขอไปแล้วอย่างเงี้ย
เฮ็ดกะ กิน
ที่หมู
งานดีดิ
อืม อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
อืม เอา กินเลยครับ อือหือ <laughs>
จ้าจ้ากันว่า ไอ้ก็คือ
ตามีแม่แล้ว
มันกับกล้องอ่ะ
ตาเรียนก็มีแม่แล้ว ถ้ากินแล้วไม่มีแม่เลย
สุดแล้วนะคะได้มาที่สารา
โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YNP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราครอบครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ลากันก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม ทุกคนบ๊ายบายหน่อยครับ เอ้ยบ๊ายบายทุกคน
บาย
บ๊ายบายนะครับผมโมบ๊ายบายหน่อยโม บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มือป่วยหล่น